สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Return Studio กันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ทางเกมก็ได้ทำการประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับแพ็คนักเตะที่จะมาให้เปิดในวันนี้นั่นเองครับ ตอนนี้ก็ยังปิดอัปเดตอยู่นะครับผมสำหรับการอัปเดตเวอร์ชัน ห้าจุดเจ็ดจุดศูนย์ นะครับผมก็ทางตัวเกมก็ได้ประกาศมาแล้วนะครับว่าจะมีแพ็คนักเตะแบบไหนมาให้เปิดกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรับชมกันเลยนะครับผมเริ่มแรกครับผมเริ่มด้วยแพ็คของตำนาน Legend นั่นเองนะครับผมก็คือแพ็คของบล็อกดอนั่นเองครับผมก็คือจะมี Legend Worldwide Club นั่นเองนะครับผมก็ตำนานการ์ดทองนะครับผมมีทั้งหมด สิบ ตำนานนะครับผม สิบ ตำนานทอง สิบ Legend นั่นเองนะครับผมในบล็อกดอนั่นเองครับผมก็ประมาณนี้เลยครับผมโยฮันครัฟอีเนสตานะครับผมหลุยส์ฟิโก้เปาโลมาลดินีนะครับผมสตีเฟนเจอราร์ดครับผมมาร์กอสคาฟูปีเตอร์เช็คนะครับฟิลิปโปอินซากิลิซาลาซูและ ตบท้ายด้วยจิบิโตซิวานั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยครับผม สิบ ตำนาน สิบ Legend นะครับผมและไปต่อด้วย แพ็คของ Feature Player of the Week นะครับผมก็นี่เลยครับผมก็อย่างที่ผมได้ทำการคาดการณ์ไปนะครับผมก็คาดการณ์ถูกเยอะพอสมควรเลยครับเดี๋ยวมาดูครับผมว่ามีใครกันบ้างนะครับในแพ็คของ Feature Player of the Week นะครับนี่เลยครับผมคนแรกครับลิโอเนลเมสซี่นั่นเองนะครับผมก็อย่างที่ผมได้คาดการณ์ไว้นะครับ คนที่สองก็จอร์ดี้อัลบาครับผมก็ถูกเช่นกันนะครับและเปาตอเรสก็ทายถูกเช่นกันนะครับผมและคนต่อมาครับผมมิลลิกครับผมและโจนาธานทานั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นแพ็คของ Feature Player นะครับผมผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมทั้งหมด สิบเอ็ด คนด้วยกันนะครับผมในแพ็คนี้นั่นเองนะครับมีบอลดำสิบ คนนะครับผมและหนึ่งบอลทองนั่นเองนะครับโอเคก็ในแพ็คนี้ก็ทำการคาดการณ์ถูกไป แปด คนนั่นเองนะครับและจุดไคลแม็กซ์สำคัญอยู่ที่ตรงนี้ครับทุกคนผมจะพาทุกคนมาดูเพิ่มมาอีกแล้วนะผมสำหรับ Iconic Moment ครับผมนี่เป็นแพ็ค Iconic Moment ของ เอ ซี Milan นะครับผมมีตัวละครลับเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับผมในแพ็คนี้ก็คือ Nesta นั่นเองนะครับผมโอ้โห ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับนี่ครับผมเจอกันแน่ครับผมหลังเกมอัปเดตเสร็จแล้วนะครับสำหรับ Nesta นะผมก็ประมาณนี้เลยนะครับแพ็ค Iconic Moment ของวันนี้ก็เป็นแพ็คของ เอ ซี Milan นะผมมี สาม คนด้วยกันครับผมหนึ่งครับผม โรนัลดินโญ่นั่นเองนะครับและก็ แฟรงค์ไรการ์ดนะครับผมและก็อีกคนนึงก็คือตัวละครลับนะครับผม Iconic Moment ตัวใหม่นั่นเองนะครับผมที่เพิ่งมาวันนี้วันแรกเลยนะครับผมสำหรับ นี่เนสตานั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าตอนนี้ว่าค่าพลังตันมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็เป็นเพียงแค่ภาพตัวอย่างเท่านั้นนะครับผมโอเค ประมาณนี้เลยนะผมก็ของมันต้องมีครับผมเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับผมสำหรับเนสตานะ โอ้โหโคตรได้นะครับผม iconic moment ตัวใหม่นะครับมาอีกแล้วครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับมีทั้งหมด สาม คนด้วยกันนะครับผมใน iconic moment ของ เอ ซี Milan ที่จะมาให้เปิดในวันนี้นั่นเองนะครับก็คือ โรนัลดินโญ่ แฟรงค์ไรการ์ด และเนสตานั่นเองนะครับผม โอเค ก็ทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ก็มีทั้งหมด สาม แพ็คด้วยกันนะครับผม หนึ่ง ก็คือ Box Draw ตำนานนั่นเองนะครับ และ สอง ก็คือ Feature Player of the Week นะครับผมหรือว่า พี โอ ที ดับเบิลยู นั่นเองนะครับผม และแพ็คที่ สาม คือคือแพ็คไคลแม็กซ์สำคัญเลยผม Iconic Moment เอ ซี มิลานนะครับผม แถมตัวละครลับด้วยนั่นเองครับผมก็คือเนสตานั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมรอเกมอัปเดตเสร็จนะครับ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับผมสำหรับเนสตานะครับ อยากได้ใครกันบ้างนะครับผมใน สาม แพ็คที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมใครที่คอมเมนต์คนไหนก็ขอให้ได้คนนั้นแล้วกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเกมเปิดอัปเดตแล้วยังไงก็จะมารีวิวให้อีกทีแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมมามายืนยันให้คร่าวๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีหลังเกมอัปเดตเสร็จนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมหากผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.